ออกไปน้องฉันภาพมีสวยเหตไใแล่ะจะบอกว่าก็บอกผู้หญิงนีู่สวยเรื่องจริงเนี่ยจริงแล้วแล้วลองคิดว่า้าพทน้าฝ้าหายอ่ลองคิดเลยแล้วหน้าเราจะสวยขนาดไหนเพราะฉะนั้นบอกแล้วเดี๋ยวนอนที่ยีพ่าอันนั้นแล้วก็มาเอาวันนี้สองอันเสือพี่หน้าสวยแล้ววันนี้็ตะนี้มันก็ไม่ไม่ได้ซื้อเยอะแล้วใช่ไหมมันก็เท่อยอนอะไรหมดก็มา ท่านพี่มีทุกอย่างแล้วก็ของดีเลยเนี่ยพหน้าเราเรียบนะเกิดการยูดไม่ทาก็ได้อะไรเงี้ยประมาณไม่ได้นะต้องทาแต่นี่พี่พอเดี๋ยวพอพักมันจะไปอาบน้ําแต่งตัวนะไม่ทาได้ง่ายนูไปทํางานมันต้องสวยอืมใช่ใช่แล้วแล้วแล้วลองคิดเลยพอพหน้าเราสวยขึ้นสวยขึ้นเนี่ยมันพอหน้าเราสว่างขึ้นสว่างบทีทาอะไรก็สวยก็อยู่บ้านแล้วก็คิ้วเขานะบางทียังไม่ได้เขียนยังเด่นเลยเพราะว่า ข้ออะไรรู้ป่ะเพราะว่าหน้าเราสว่างไงหนังเพียบเลยเก็บไว้หลับอีกแล้วก็รูไม่ได้นอนเมื่อคืนบอกอยู่นอนไม่หลับเออคิดหลายคิดเรื่องอะไรคิดเรื่องเกีวกโควิดนี่แหละกู <c oughs> จะติดหรือไม่ติดอะไรทำนอนย้งไงมันแต่เรื่องอเรื่องแฟนยังโง่หนูหนังเลย ยาทายหนูด้วยด้จ้ามีเนี้ยเนี้ยเนี่ยเนี้ยเนี้ยเียยาทายเออเดี๋ยวใส่ให้ดูก้อนไม่ได้คิดเรื่องแฟนเลยเมื่อคืนคิดเรื่องปักโควิดนี่ว่าจะรอดหรือไม่รอดจะรอดหรือไม่รอดตั้งโมตัสักรูดโทสุดททำไมทำไมถึงคิดว่ามันรอดอ่ะมันมีคนติดใช่ไหมเออกินกระชายอ่ะซื้อกระชายเื้ออะไรหนูต้มเป็นมอโมนหัวหอมเคี้ยวทุกวัน ก,กินกินกับน้ำพีกัดกินหัวหอมน้ำดีหัวหอมรูจ้ำเกลือแล้วก็ใช้เป็นแคปซูลฟ้าทรายโจนแก้ไอขับเสมหะแล้วกัใช้ฟ้า,าทรายโจนอย่าก,กินเยอะนะ<อ><อ>เดี๋ยวเออความไม่เป็นอย่าก,กินเขาบอกกินแล้วเดี๋ยวทีหลังเวลาเราเป็นแล้วเราก็ก<อ>ินไม่ได้นะเออมันสะสมเกี่ยวกับไตเกี่ยวกับไรรู้เปล่าเนี<อ>่ยเห็นเราออกมาดูดูดูสิก่อนขนาดเนี้ย โอ้โหแล้วยงังไม่ชวนยังไม่ทำอีกชวนยังไม่อยากทำอีกนี่แหละนิ้วนี้แหละที่ที่เป็นปวดนิ้วเนี้ยนิ้วนี้แหละที่ตัดสินใจทำก็ดยาวเอาเคลื่อนออกเลมาเป็นบีวงเลยเนาะ าโอมน์่ะเราเจ้าโนมน์เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่เพ่งเคยเห็นโรคระบาดประเทศไทยเขาบอกว่าแต่คราวเนี้ยโอ้โหคนมันมันเป็นมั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 นเป็นโรคระบาดหนักเลยอ่ะไม่ไล้อย่างนึงเศรษฐกิจก็แย่อยู่แล้วยังเป็นโรคระบาดอยเนาะแล้วมาทำเออเศรษฐกิจแย่แล้วมันเป็นโรคระบาดมันก็เลยก็เห็นว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ว่าสะเทือนมันสะเทือนกันทั่ว มันไม่ใช่เป็นแค่แค่แค่ยอมยอมนะมันเป็นทั่วโลกเลยตอนนี้กรุงเทพยิ่งหนักกรุงเทพอันหนักสุดเลยและผลสุดท้ายจังหวัดชนอันดับหนึ่งเลยแซงดีใจชิบหายดีใจชนบุรีขึ้นอันดับหนึ่งทำไมดีใจดีใจมันพูดอะไรไม่ออก <c oughs> เออมันระบาดหนักไงก็พูดประชด าหนูพูดประชดนะ<ม>โอ้ยพูดประชดมันว่าเมืองจังหวัดชนบุรีนี่มันอันดับหนึ่งนี่หมายถึงว่าคนเป็นเยอะจกัก<ม>ก็เลยพูดประชดว่าดีใจ<ม>อืโอ้ดีใจดีใจฉันมาเป็นที่หนึ่งฉันไม่เป็นที่สองรองใคร<ม>ขนาดทางบ้านหนูนะ่ะเขายังติดป้ายไว้เลยถ้าใครกลับบ้านจากชนบุรีนะ่ะไปศูนย์กลับตัวศูนย์ ศูนย์คัดกองอีกรอบหนึ่งถึงคุณจะตรวจมาแล้วฉันก็ไม่เชื่อเขาบอกว่าอืคุณก็ต้องไปกับตัวอีกรอบนึงแล้วก็ตรวจอีกรอบหนึ่งเขากลัวโรคไปแพร่เชื้อในหมู่บ้านขอนัทนทะเรียนดับหนึ่งละห,หมายเลขหนึ่งของประเทศแล้วห,หยุดด้วยกัน น้วงทีอันนี้ไม่เคยพูดที่ไหนแม่แต่เราปงอ่ะเข้าใจไหมพอเห็นคนนั้นเราก็ปงเราก็คิดนะแล้วเราก็คิดออกทันทีว่าทําไมชีวิตก็เป็นอย่างนั้นคือเขาก็ไปเดี๋ยวเขาก็ท้องลูกคนนึงเดี๋ยวเขาก็ท้องลูกคนหนึ่งหลับซะแล้ว จากลำคาญ <c oughs> โอ๋เห็ยนไม่หนักไปหลับมาแขนเปียกจ <c oughs> ุ่มไปทั้งแขนเลยทีนี้โถแขนเสื้อขึ้นนี่จะบ้าตายหลับหลับหลับเลยถ้าไม่หลับบ่อยจังหนูกินยาไอ้ไอ้แก้ไอกับยาคาราบวกกันตอนหนูมาจากโรงพยาบาลน่ะลหนูรีบมาแล้วหนูรีบอาบน้ำรีบอาบน้ำ,ลนำ,ลนำแล้วรีบกินยา อืออืออือแกไอก็มาแค่อาบน้ำเออมาถึงหนูก็รีบอาบน้ำแล้วหนูก็รีบกินยากแก้ไอเลยไงแก้ไอทา,าลานดักไว้ไม่ให้อนะเห็นไหมล่ะหนูไม่ค่อยไอเลยเนี่ยหนูก็เลยดักไว้กินดักไว้เลยหนูมาถึงหนูก็รีบถอดผ้าต,ตดประตูรีบรีบถอดผ้าเลยอถอดผ้าถอดผ้าถอดผ้าแล้วหนูก,ก็อาบน้ำสาดเอาน้ำาไหรแชมพูสาดเลยนะแต่ เสร็จสากพอเอาค่าเชื้อโรคออกนะแหละหนูถึงมานี่ไงก็เลยอาบนะ้ำเสร็จปุ๊บติดเตาแก๊สต,ต้มน้ำร้อนที่หนูกินประจำนันแหละมีกระชายา่ะตะไคร้แหละอ๋อต้มต้มสดกินแหละ แสงเกดฆ่าเชือ้อน,น้ำไม่น้ไม่น้อยไาเชื้อฆ่าเชือเช้อที่จะสั่งนั้นยังไม่ได้สั่งเีเอะนะ่ีี้าผิวอย่งเล่นผิวขาว เดี๋ยวมาใช้จะชวนใช้บ่กูใหญ่เล่นืิวเผาสองวันับ ีเป็นพ่อหนูกินยาหรือเปล่าหนูกินยาบวกกันเนะก่อนจะมามานี้น่ะหนูก็เลยบวกรพาราสองกับไอแกไอเนี่ยทำให้สะอาดสะอาดนด้อืติแดดแดดเถิดอยากแดดหนูก็แดดไปอยู่นี่ไม่กลัวแล้ว กระชายกระชายก็โลละสองร้อยเชื่อไหมเชื่อยี่ไปซื้อมาไว้นะครึ่งกิโลแล้วก็ขิงอืขิงก็โลร้ 150. อยห้าสิบสมุกไหมแพง แล้วมีกระชัยไปร้านขายยาไปซื้อยาแก้แพ้ไอ้ร้านขายยาก็าจะเขามีกระชายกระชายเม็ดขายด้วยนะบอกซื้อกระชายสดมาละคนกินกระชายสดไม่ได้กินต้องกินกระชายเมนะ็ดเนาะใช่หนูได้ไงมีสองกระปู่คนกระปูกก็อะไรก็แล้วแต่สองร้อยเก้าสิบโอ้ กินกระชายกระชายกระชายสดก็แพงกระชายเม็ดก็แพงเนาะแต่ถ้าเรากินกระชายสดได้กินกระชายสดดีกว่าเพราะอะไรเปล่าเพราะว่าของพวกเนี้ยของสดน่ะก็ค,คือกระชายถ้ากระชายสดที่เรากินน่ะมันเป็นกระชายแท้แท้่ยมันไม่ผสมอะไรไง กระชากินกินดิบก็กินได้เพราะว่ากินดิบดีกว่ากินได้หมดดิบสุดมันกระชายกินง่ายมันไม่เผ็ดกินกั้าันต้มนะหนูต้มเป็นหม้อก็บอกอยู่นูนต้มซอกินมานี้เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วต้มใส่อะไรบ้างขากระไคร้เอ่อ ใบมะกรูดแล้วก็มีกระชายใส่กระชายเยอะๆแล้วก็ต้มแล้วก็ซดกินเหมือนเรากินน้ำร้อนแม่ดูอ่อนนะพี่อร่อยป่ะเอามันก็อร่อยทีนะกระชายมันก็หอมหวนซดลงไปดิมันเป็นมันก็ร้อนท้องว่าเพราะว่าเป็นเป็นยาเนาะมันเป็นค่าเชื้อไงไม่น่าแล้วเขาเขาถึงออกข่าวหมอไหนหมอไหนก็บอกว่ากระชายกระชายมันแรง สารวิจัยออกมาเข้าไปวิจัยออกมาตะไคร้ขาอะไรใบมะกรูดขิงเคิงอะไรสู้กระชายขาวไม่ได้ชักตัวกระชายขาวนี้ริดแรงมากที่สุดเลยต้านทานโรคนี้ได้เนง่ยงั้นก็ต้มกระชายกัดกระชายกอย่างกัดขิงกัดหอมก็พอแล้วนะโอ้ยพอแล้ว ็ให้เคี้ยวกินเหมือนกันน,นะ,ะเสร็จแล้วนะคะเล็บเท้าเล็บเท้าเสร็จสวยแล้วนะคะ,น,ะ,น,ะ,คะนี่นะคะอ่าดูมาเอาเล็บเท้าวสวยก่อนเดี๋ยวเ,เดี๋ยวก็จะทำเล็บมือต่อ